สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาดูมะเขือของยายปานนะคะ ใบใหญ่ มากเลยนะคะ แล้วก็ กำลังจะ ออกดอกนะคะ ลูกใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะ ลูกของเขาก็ เริ่มติดผลแล้วนะคะ เอ๊ะ ใบใหญ่มาก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ออกดอก วันนี้นะคะยายปานก็จะพาไปใส่ปุ๋ยค่ะ ทำยังไงนะคะ ให้มะเขือของเราออกดอกเร็ว ลูกดก มาดูต้นพริกของยายปานค่ะ ปลูกไว้สวนหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาอย่างสูงเขียวงามด้วยนะคะ เป็นพริกขี้หนูค่ะ ติดดอกออกลูกเร็วมาก นะคะเนี่ย เห็นไหมใบเขียวงาม นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะยายปานก็ใส่ปุ๋ย นะคะ ใส่ปุ๋ย เขาจะได้ติดดอกออกลูกให้เรากิน แล้วก็ใบเขียวงามเจริญเติบโตเร็วนะคะ จะพาไปทำเลยค่ะ สูตรของยายปานเลยค่ะ ทำให้พืชผักของเรานะคะ เจริญเติบโตได้ดี เร่งดอกเร่งผลนะคะ ก็จะมีนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ผงชูรสนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็มีกะปินะคะ เป็นกะปิ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะยายปานก็จะมาตอกไข่ก่อนค่ะ ตีไข่ก่อนนะคะ จะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดได้หมดเลยนะคะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ ต่อมานะคะ ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะยายปานจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาจะเป็นกะปินะคะ กะปิที่เราทำกับข้าวนี่แหละค่ะ จะเป็น เขาจะมีเคยนะคะ เป็นกุ้งตัวเล็กๆอะค่ะยายปานก็จะใช้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้ละลายค่ะ นะคะ สูตรนี้นะคะ เร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยนะคะ ทำให้พืชผักของเรา เจริญเติบโต ใบเขียวงาม เลย ไม่มีปุ๋ยคอกนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย มูลสัตว์อะค่ะ เราใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยนะคะ ยายปานเตรียมน้ำไว้นะคะ สิบลิตรค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายปานก็จะเอาใส่ไปนะคะ หนึ่งฝาเลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะ สิบลิตรค่ะ นี่ค่ะ ที่เราตีไข่ไว้นะคะ ก็เอาใส่ลงไปได้เลย สูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักเลยค่ะ ใช้ได้ทันทีเลย สูตรนี้นะคะ เพื่อนจะใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่นทางใบก็ได้ค่ะ หรือจะไปลด ที่โคนเขาก็ได้นะคะ แต่ยายปานจะใช้ลดที่โคนเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปลดกันเลยค่ะ ค่ะ ลดได้เลยค่ะ ด้วยค่ะ ใบ เขียวงามเลยนะคะ ลดได้เลยค่ะยายปานก็จะใช้ลดที่โคนเขาเลยนะคะ ลดให้ชุ่มเลยค่ะ ยายปานจะใช้ลดนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ ใช้ลดเลยนะคะ ลดได้กับพืชผักทุกชนิดค่ะ ปุ๋ยสุก ค่ะพริกของยายปานต้นสูงมากเลยค่ะ เจริญเติบโตเร็ว ออกดอกติด ผลเร็วค่ะ ติดลูกเร็วด้วยนะคะ ก็ลองไปทำใช้ดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ